สวัสดีครับ โอ้ยทักทายกันอีกรอบ คือมันพลาด มันลืมฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงพิเศษครับ ช่วง Tanks With Me ครับ กับผมคาซูนที่อยู่คนเดียว แล้วก็ตอนนี้ฉากใหม่ด้านหลังครับ อย่าเพิ่งหัวเราะกันเยอะ อย่าเพิ่งหัวเราะใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งหัวเราะกันเยอะนะ แปลกตาไหมแปลกตาไหมฉากอลังการเต็มไปด้วย World of Tanks ครับ ก็ต้องขอบคุณอุปกรณ์ทั้งหมดครับ จาก World of Tanks ครับ แล้วก็ขอบคุณ เหล่าผู้ที่มาช่วยกันเซตเมื่อตะกี้ครับ ต้องขอบคุณมากฮะ ต้องขอบคุณจริงๆครับ คือทุกคนอาจจะเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกครับ เพราะว่าอันนี้ครับมันเพิ่งเนรมิตมาเมื่อตะกี้เองครับ นะ ไม่ได้ตามใครฮะ มันเป็นแบบฉบับส่วนตัวครับ จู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 เบาๆ โอเค เดี๋ยวลืม วันนี้เตรียมมาเยอะครับ ข้อมูลเยอะ วันนี้จะเป็นเรื่องของรถถังทั้งหมด เป็นเรื่องของ เป็นหัวเขาเรียกว่าอะไรอะเปิดหัวก่อน เพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาเจาะลึกรถถังแต่ละประเทศครับ ว่ามีความ ได้เปรียบเสียเปรียบหรือว่ามีเขาเรียกว่าอะไรอะมีความพิเศษตรงไหน แต่ว่าสัปดาห์นี้ครับ จะเอารถถังก่อนว่าในเกมเนี่ยมีรถถังกี่แบบ คือจริงๆเนี่ยในเกมมีรถถังอยู่5ชนิด5แบบนะ เริ่มที่รถถังเบาครับ รถถังเบาเนี่ยจะเป็นรถถังที่วิ่งได้เร็ว โดยเฉลี่ยแล้วจะวิ่งได้เร็วกว่ารถถังประเภทอื่น แต่ว่า เขาจะยิงได้เบาเหมือนกัน คือด้วยตัวความเร็วของตัวรถเนี่ยฮะทำให้บรรจุกระสุนก็น้อยกว่า แต่ว่าแล้วมันกระสุนแต่ละชนิดเนี่ย ที่ยิงออกไปมันเบามากฮะ มันแทบจะทำลายอะไรรถถังชาวบ้านชาวช่องเขาไม่ได้ แต่ว่าสิ่งที่เขามีประโยชน์ที่สุดเนี่ยก็คือการไป spy เนอะ อย่าเพิ่งหัวเราะสิ ใจเย็นใจเย็น ไป spy ชาวบ้าน คือเป็นเหมือนกับเปิดแผนที่ให้เพื่อนนั่นแหละ เป็นตัวที่เรียกได้ว่าเหมือนเป็น spy ครับ เป็นตัวถ้าจะเรียกหน่วยรบก็เป็นพวกอะไรอะ เหมือนหน่วยคามิคาเซ่มั้งใช่ไหมหรือหน่วยอะไรสักอย่างอะที่คือเข้าไปโอกาสตายอะสูง คือเลือดก็น้อยเกราะก็บางแต่เบาแต่เร็วแค่นั้นนะฮะ ประโยชน์ก็จะเป็นหลักๆก็คือจะประมาณนี้ครับ เพราะว่าเขา จะทำหน้าที่ควบคู่กับปืนใหญ่อัตราจรครับ ปืนใหญ่อัตราจรเนี่ยจะเป็นปืนที่เป็นรถที่เคลื่อนที่ช้า เลือดไม่เยอะมาก เลือดถือไม่ได้น้อยแต่ว่าไม่เยอะมาก แล้วก็เกราะนี่ก็ไม่ได้ดีไม่ได้เยอะครับ แต่ว่าที่ความพิเศษจุดเด่นเขาคือเขายิงได้แรงมากครับ การที่เขาจะยิงเนี่ยก็คือถ้าเพื่อนเห็นเป้าที่ไหนเขาสามารถส่องไกลครับ วิธีการยิงมันจะโค้งอย่างเงี้ยฮะ รู้จักไหมฮะ พาราโบลาโค้งอย่างเงี้ย นะ ประมาณนี้ครับ ก็เลย เรียกได้ว่าเขาจะจับคู่กันระหว่างปืนใหญ่อัตราจรกับรถถังเบา ต่อมากับรถถังกลางครับ รถถังกลางเนี่ยจะมีความพิเศษ ตรงที่ว่ามีเกราะที่หนากว่ารถถังเบา เร็วใกล้เคียงรถถังเบา ยิงแรงกว่ารถถังเบาครับ แต่ทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นสมดุลที่สุดคือกลางแทบจะไม่ได้มีจุดเด่นอะไรมากมาย แต่ว่าทุกอย่างคือกลางจะเน้นเป็นพวกเหมือนแถว2นะ คือถ้าเล่นบอลเนี่ยคือเป็นตำแหน่ง กองอะไรกองกลาง คือกองหน้ายิงไปกองกลางนี่ยิงได้ต่อฮะ ประมาณนี้ รถถังหนักก็จะมีความพิเศษตรงเกราะหนา เลือดเยอะยิงแรงแต่ว่ายิงกระสุนช้า เคลื่อนไหวช้า ตัวนี้จะเป็นตัวปิดครับ เน้นว่าเป็นตัวปิดก็คือให้เพื่อนเปิดไปก่อน แล้วเขารถถังกลางเนี่ยหน้าที่เขาคือตัวปิด เป็นคล้ายๆตัว damage ในเกมมาแหละ ถ้าจะนับก็ประมาณว่าเป็นตัว semi carry คือเป็น carry เองก็ได้ หรือจะเป็นแบบยิงไปเพื่อให้อัตราจรมายิงต่อก็ได้ครับ ประมาณนี้เลยฮะ หลักๆหน้าที่เขาก็คือจะเป็นตัวทำ damage ของทีมนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งฮะ ยานเกราะพิฆาตรถถัง อันนี้จะเป็นตัวที่ถ้านับจริงๆมันเป็นตัวที่เล่นได้แปลกที่สุด เป็นตัวที่แบบว่า <laughs> เล่นยากที่สุด แต่ว่ามีความหมายกับทีมเกือบจะที่สุดนะครับ เพราะว่าเขาจะเน้นเป็นการซุ่มยิง คือยิงรถถังเนี่ย ยิงรถถังพวกรถถัง ด้วยกันรถถังอื่นๆเนี่ย ยิงได้ดีครับ แต่ว่าเขาจะไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาจะไม่ได้มีความเด่นจากตรงส่วนไหน แต่ว่าจะเป็นตัวที่คอยยิงครับ เน้นว่าคอยเก็บเหมือนกับตัว last shot อ่ะเป็นตัว last shot ของทีมอ่ะ ประมาณนี้ คือถ้าใครเลือดน้อยเนี่ย ใครเกราะบางนี่เจอรถถังยานเกราะไอ รถถังยานเกราะพิฆาตรถถังเนี่ย ตายแน่นอน ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูคลิปดีกว่าเพราะผมมีคลิปมาให้นะ จากต่างประเทศ แต่ว่าไม่มีคนแปลวันนี้เฟรนเซ่ไม่อยู่ก็เลยไม่มีคนแปล เดี๋ยวได้เจอกันนะฮะ
Driving any tank is fun, but the better vehicle you have, the more armor and the bigger guns you can carry. Your proficiency and combat experience will eventually allow you to unlock the top machines. At the end of each fight, the game displays your battle statistics. Your personal achievements show how many tanks you've destroyed, what vehicles you've damaged, and which you have spotted. The more successful you are in combat, the more experience and credits you earn. These are the resources you use to upgrade your vehicles and research new modules and tanks. All vehicles have 5 main modules, which can be upgraded for optimal performance. To upgrade your tank, click Research. This shows you all of the improvements you can install on your vehicle, as well as the next tier model, which you must research to advance. After you have fought enough battles, a next tier vehicle becomes available for exploring. Voila! You can now buy a new tank. Jump to the store and choose it from the list of vehicles. If you don't have enough credits to buy it, you can always get more by exchanging your gold.
Whatever tank you've got, all of the experience you earn with it can be spent only on upgrading that vehicle. But once you've researched all upgrades for your tank, it receives elite status, which means that all of the experience you get from operating it can be converted into free experience, usable for upgrading any vehicle in the game. As you take part in battles, your tank crew gains more experience, which enhances their performance. When the crew reaches 100% in their skills, they can study additional specialties: repair, firefighting, and camouflage. Each specialty will improve the respective characteristics of your steel steed, so it's up to you what you want to work on first. Additional modules, as well as consumables, can also improve the performance of your tank and its crew. The list of available equipment varies depending on the nation and class your tank belongs to. Some modules are permanently attached to that vehicle, while others may be recovered to use later on other tanks. You should study carefully what improvements you can get when buying a particular module. A successful combination of modules makes your tank more effective in combat, which will help you advance to more effective and sophisticated models and experience the best of the tense armored warfare.
เดี๋ยวก่อนผมลืมเปิดอีกแล้ว นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาช้าฮะไม่ได้ปล่อยมุกครับมันเป็นความช้าแล้วก็เนี่ยฮะมันมาแล้วครับมันพร้อมเพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าครับ จะเป็นการแข่งขัน TGPL Play with You ครับแล้วก็เป็น
ครับ
World Tank ครับวันนี้เทพรถถังเนี่ยเขาจะมาบัญชาเกมรถถังด้วย
เฮ้ยไม่ได้ยินว่ะ
ก็คุณหูอยู่นี่หู
เฮ้ยเจ็บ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 
เอาเหรอเจ็บ <laughs> นะมาแล้วมาแล้วโอเคไอ้ว่าครับอย่างที่เห็นไปตัวอย่างของรถถังแต่ละแบบแต่ละรุ่นเนี่ยมันเป็นยังไงแต่ว่าสัปดาห์หน้าครับเราจะมีข้อมูลแบบเจาะลึกเลยนะว่าประเทศไหนครับรถถังเขามีรุ่นอะไรเดี๋ยวโอ้โหกระแทกหัวรถถังมีรุ่นอะไรบ้างแล้วจุดเด่นของประเทศนั้นครับรถถังเนี่ยเป็นยังไงเพราะว่าเราจะมีการแข่งขันนะอย่างที่มีคลิปโปรโมทไปว่าจะมีการแข่งขันชิงเงินรางวัลกว่า 20,000 บาทเป็นแบบออนไลน์ด้วยครับเป็นการแข่งขันออนไลน์ครั้งแรกของเกม World of Tanks ในประเทศไทยด้วยฮะถ้าอยากรู้ติดตามที่ TGPL ของเราครับ
ใช่ครับ
นะ
สวัสดีกับน้องกวางด้วยนะครับ น้องละอองน้ำนะครับคุณไฮโซนะครับคุณศิริศักดิ์นะครับไอทีนิวนะครับเพียวป๊อปนะ
เห็นไหมฮะชัดเจนมากชัดเจนมาก
มีอีกไหม มันขึ้นแค่เนี้ย
ผู้หญิง
คุณแอปเปิลนะครับสวัสดีนะครับ แล้วมีใครเนี่ย
นี่นะฮะคือ
เลื่อนดูก่อน
พี่ทางด้านเฟียนเซ่เนี่ยเขาเป็
คุณแฟนๆนะครับมีใครอีก
นยานเกราะพิฆาตรถถังเขามาเป็นตัว last shot นั่งทำเบื้องหลังผมก็ทำอยู่คนเดียว
ครับ
มันมาถึงมันก็มาถึงตอนปิดรายการแต่ว่าก่อนปิดรายการมันยังทักผู้หญิงเลยฮะ
ต้อง ใช่ครับ
สุดยอดหน้านะผู้ชายนี่เอาว่า
ผมผู้ชายก็ทักหมดแหละ
โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยว พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาเจอกับ
ว่าหูฟัง SteelSeries ผมจะยืดไหมเนี่ย
ช่วง TGPL PW เดี๋ยวมาเจอกันแน่นอนนะฮะอยู่กับฟิเลนเซ่นะแต่ผมคาซูนจะไปอยู่ในเกมครับเดี๋ยวมาดูฝีไม้ลายมือของผมแล้วกันว่าที่เขาบอกเป็นเทพรถถังที่สุดในออฟฟิศเนี่ยเขาเล่นยังไงครับเดี๋ยวมาเจอกันแน่นอนฮะเดี๋ยวพักสักครู่ครับ
<laughs> ครับ